เรื่องเล่าขนหัวลุก ตอน ศาลเจ้าปู่กลางทุ่งนา กลางทุ่งนาอันกว้างใหญ่ของหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งในชนบท ศาลไม้เก่าแก่หลังเล็กๆ ตั้งอยู่เดียวดายท่ามกลางทุ่งนาสีเขียวขจี ศาลนี้ถูกเรียกว่าศาลเจ้าปู่ เป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านในแถบนี้มาหลายชั่วอายุคน ตำนานเล่าว่า ในอดีตเจ้าปู่เป็นผู้เฒ่าผู้ใจดีที่ดูแลทุ่งนาและช่วยเหลือชาวบ้านในการปลูกข้าว และดูแลพืชผล ชาวบ้านรักและนับถือเขาเหมือนญาติสนิท วันหนึ่งเจ้าปู่ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย แต่หลังจากนั้นไม่นาน ชาวบ้านเริ่มพบสิ่งมหัศจรรย์พืชผลอุดมสมบูรณ์ และทุ่งนาก็ปลอดภัยจากแมลงศัตรูพืช พวกเขาเชื่อว่าวิญญาณของเจ้าปู่ยังคงคุ้มครองอยู่ จึงสร้างศาลขึ้นเพื่อเป็นที่พำนักให้วิญญาณของเขา ในทุกฤดูเก็บเกี่ยว ชาวบ้านจะนำอาหารผลไม้และข้าวสารมาถวายที่ศาลเพื่อขอบคุณเจ้าปู่ที่ช่วยปกป้องผลผลิต และทุกครั้งที่พวกเขาอธิษฐานขอฝนหรือลมดีๆ คำขอก็มักจะเป็นจริง อย่างไรก็ตามมีคำเตือนที่ส่งต่อกันมาว่า ห้ามลบหลู่ศาลเจ้าปู่ เพราะใครที่ลบหลู่มักจะประสบเคราะห์ร้าย คนแปลกหน้าที่ท้าทายตำนาน วันหนึ่ง มีชายหนุ่มจากนอกหมู่บ้านชื่อชาติ เดินทางมารับจ้างทำงานในทุ่งนา เขาเป็นคนหนุ่มที่ชอบท้าทายสิ่งลี้ลับ ไม่เชื่อในเรื่องวิญญาณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เมื่อชาติเดินผ่านศาลเจ้าปู่ ในวันแรก เขาหยุดมองและหัวเราะเบาๆศาลเก่าๆแบบนี้ จะช่วยอะไรได้คนพวกนี้ก็แค่เชื่อเรื่องงมงาย เขาพูดด้วยน้ำเสียงเยาะเย้ย แม้ชาวบ้านจะเตือนเขาอย่างจริงจังว่าอย่าลบหลู่ แต่ชาติกลับไม่ฟัง เหตุการณ์แปลกประหลาด ในเย็นวันนั้น หลังจากทำงานในทุ่งนา ชาติก็เดินกลับบ้านพักที่อยู่ท้ายหมู่บ้านขณะที่เขากำลังเดินผ่านศาลเจ้าปู่ ท้องฟ้าที่เคยปลอดโปร่งก็เปลี่ยนเป็นมืดครึ้มอย่างรวดเร็ว ลมพัดแรงจนต้นข้าวโยกไหวอย่างบ้าคลั่ง เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นรอบตัวเขา ชาติหยุดเดินและหันมองรอบๆ แต่ไม่มีใครอยู่เลยนอกจากศาลไม้เก่าตรงหน้า จู่ๆเขารู้สึกเหมือนมีสายตาจ้องมองมาจากศาล เมื่อมองไปเขาเห็นเงาร่างสูงใหญ่คล้ายชายชรายืนอยู่ข้างศาล เงานั้นมีดวงตาแดงวาวที่มองตรงมาที่เขา ชาติพยายามเดินหนี แต่ขาของเขากลับหนักเหมือนถูกยึดติดกับพื้น เสียงเย็นเยียบดังก้องในอากาศ อย่าลบหลู่อย่าลืมคำเตือน ชาติพยายามวิ่ง แต่สะดุดล้มลงกลางทุ่งนา ร่างของเขาสั่นเทาด้วยความหวาดกลัว และทันใดนั้น ทุกอย่างก็เงียบลง ท้องฟ้ากลับมาสว่างเหมือนเดิม บทเรียนจากเจ้าปู่ วันรุ่งขึ้น ชาวบ้านพบชาตินอนหมดสติอยู่กลางทุ่งนา เมื่อเขาฟื้นขึ้นมาเขาเล่าเรื่องราวทั้งหมดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ตั้งแต่นั้นมาเขาก็กลายเป็นคนที่เคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เขาไปกราบขอขมาที่ศาลเจ้าปู่ และช่วยชาวบ้านดูแลศาลนั้นอย่างตั้งใจ ศาลเจ้าปู่ยังคงตั้งอยู่ท่ามกลางทุ่งนา เป็นที่เคารพและศรัทธาของชาวบ้านเสมอมา และใครก็ตามที่ผ่านมาจะได้รับคำเตือนว่า อย่าลบหลู่ศาลนี้ เพราะเจ้าปู่เฝ้าดูอยู่เสมอ เรื่องราวขนหัวลุกสั้นๆ ฟังเพื่อความบันเทิง ท่านจะไม่พลาดเรื่องราวขนหัวลุก โปรดกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ พวกผีรอคุณอยู่